สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับ วันนี้ผมกับน้องๆนะครับ จะมากินผลไม้นะครับ ผม
ผลไม้
ผลไม้วันนี้นะครับ เป็นอินทผลัมนะครับ พันธุ์บาฮีนะฮะ
บาฮี
บาฮีทั้งสองอย่างเลย มีบาฮีแดงกับบาฮีเหลืองนะครับ อันนี้ตัดมาจากสวนนะครับคุณผู้ชม
อ๋อ
แต่วันนี้ตัดอาจจะมีดิบๆปนๆมาบ้างนะครับสำหรับบาฮีเหลืองนะครับ
มาทั้งทลายเลย
เพราะว่ามันอยู่ข้างทาง คนผ่านไปผ่านมาก็เด็ดคนนั้นเด็ดคนนี้เด็ดผมผมก็เลย
ไม่พี่เกมเด็ดคนเดียว
ผมก็เลยตัดมาเลยนะครับ ผมเดี๋ยวมันถึงเวลาอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ มันจะสุกเหลืองพอดี แต่เราไม่รอละ เราจะมากินกับบาฮีแดงด้วยนะครับ ผมมาเปรียบเทียบกันนะครับว่า
อันนี้เหมือนองุ่นเลย
เออ ว่ามันอร่อยหรือเปล่าอ่านนท์ไอ้นนท์เคยเคยเคยกินยัง
ผมเคยกินไอ้บาฮีแดงไม่เคยกิน
เออบาฮีแดงไม่เคยกินกินแต่เรจโจซี่
เคย ใช่พี่เกมเอามาให้ชิม
เออส่วนมิกยังเนาะ
ยังครับ
เออลองเลยลุย
อันนี้ก็ไม่เคย
ชิมอันนี้ก่อน
เออชิมมันเหลืองก่อน
ถึงถึงจะรู้ว่าอีกรสอีกอันหนึ่งเป็นรสชาติยังไง
อ่า
ผมอันนี้เลยก็ได้ <laughs> อันนี้กินบ่อยแล้วไง
นี่หวาน
ลองอันนี้โอ้โหลูกใหญ่นะเนี่ย
เขาต้องกัดยังไงนะเปรียบเทียบดิ
กัดทั้งข้างลูกใหญ่ลูกใหญ่
นะเท่าๆกันมั้ง
ใหญ่อยู่
อ๋อใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่คือไม่ใหญ่
ผมจะอธิบายยังไงอ่ะมันหวาน
อ่ะอธิบายรสชาติ
มันหวานอะ
อืม เฮ้ยพี่เกม
เอา
อันนี้แทบไม่ติดปากเลย
ติดไหม
อืม ติดนิดเดียว มันเป็นน้ำผึ้งเหรอเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
มันเป็นเหมือนน้ำผึ้งอะเห็นไหม
อืม
เนี่ยมันเป็นแบบ
ใน
สีน้ำผึ้งอะ
สีแดงครับผม
โอ้โห
ไอชิมชิมชิม
ติดปากนิดเดียวอะ นิดเดียวติดปาก
มันติดฝาดเป็นธรรมดา เพราะว่าอินทผลัมกินผลสด มันก็จะติดฝาดนิด
เลือกไงเขาเลือก
นะ ก็ลูกแรกก็ต้องอื้อหือหน่อยไง
ๆถ้าตัดไม่ถึงอายุอ่ะมันจะฝาด
อ่า
ถ้าตัดถึงอายุอ่ะมันก็จะนิดนึงมันจะติดปลายลิ้นนิดนึง
ได้ครับ รู้แต่นี้หวานกว่านี้อีกนะผมว่า
ฮะ นี่ บาฮีแดงนะครับคุณผู้ชมต้องกินลูกที่มันดำค้ำๆเอ้ยไม่ใช่ดำค้ำแดงแบบค้ำๆอ่ะนะอันนี้แดง
แกงเลย
แดงเออประมาณนี้ใช่ไหมแต่เนี่ยหวานเจี๊ยบครับผม
โหแล้วพี่เกมเพิ่งมาบอกผมเล่นอันแดงๆไปเมื่อกี้
เอาลองชิม <laughs>
เนี่ยเอาอันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่นี่
เฮ้ย
อืม
โอ้ย นี่
นี่ครับผม
ดูเนื้อสัมผัสกับ สีเหลืองนะ
อือหือ
อืมอันไหนมันกรอบกว่าไหนพี่เกม อันนี้ไหมอันนี้เหมือนกรอบกว่า
ดู แต่แดงหวานมากกว่า
พูดจะ
แต่ ฮะ
อันที่ไอ้บอกอยู่ว่ามันเป็นสีออกม่วงๆอ่ะ
อืมหวาน
โคตรหวาน
หวานจับ
มันเป็นสีน้ำผึ้งเลยไหม
อืม อันนี้มันยังไม่ถึงอายุไงถ้ามันถึงอายุมันหวานหมดอ่ะ อืมเอาเหลือง
อืม
นั่นแหละ ปีนี้ผลผลิตไม่มีเยอะคุณผู้ชม เนี่ยต้องมีคุณผู้ชมถามว่าอยากจะลองชิมแน่เลย
ต้องรอปีหน้าไหม
แต่สวนไม่มีแล้วคุณผู้ชมเหลือสามจันทร์นั่นเอง เพิ่งปลูกใหม่ ก็อีกสองปีนู่นแหละครับผม
แต่ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะไม่ได้กินหรอกเพราะว่าพี่เกมไปสวนทีไรนี่ไปกินก่อนตลอด
นี่หวานอ่ะ วันละเม็ดสองเม็ด
ไม่เม็ดสองเม็ดนะครับผม
<laughs> เป็นกรรม
วันละเนี่ยวันหนึ่งอะเนี่ยผมกินเนี่ยสอง สองช่อแบบเนี้ย เนี่ยวันหนึ่งอะ
ตอนแรกมันเยอะมากเลยนะ ผมเห็นแล้ว
<laughs>
มันหวานไง มันสดชื่นเวลาร้อนๆไง
อ่า โอ้โห
เฮ้ยอันนี้ก็มีเล็กๆเหมือนกันครับผมทุกคน
อืม
สีเหลือง
ปลูกเองกินเองคุณผู้ชม
สดชื่นมากเลย
แต่พันธุ์สีแดงกำลังปลูกปีนี้เยอะคุณผู้ชมครับ ปีนี้ปลูกประมาณสิบกว่าต้น
อืม อีกกี่ปีได้กินสามปี
สองปี
สองปี
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วปลูกสีโอรส
สีโอรสคือสีอะไร
อืมสีโอรสคือสีโอรสไง
อือหือ
สีแบบไหนโอรส
โดนลูกนี้
โอรสอะสีส้มๆหน่อยอะ
หวานจับเลย
ที่ก้นมาส้มๆ
ไม่ทั้งลูกเลยส้มๆอ่ะเดี๋ยวจะกิน
เหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรที่ว่าเขาไปตัดกันอะใช่ไหม
ฮะ
เหมือนที่เขาไปตัดกันอะ
สีโอรสมันแบบว่า
แต่มันไม่ใช่
พี่เกมเคยเปิดให้ผมดู
ส้มมันอ่อนอ่ะ
ผมก็อธิบายไม่ถูกมันส้มมันอ่อนแล้วแบบ
อืม
สีมันจะใสๆหน่อยอะลูกมันจะใสๆ
น่ะ แต่สายพันธุ์นั้นไม่ติดฝาดเลยเขาเรียกว่าพันธุ์
เหรอ
หวาน
ดาฮาน
หวานอย่างเดียวเลย
อืมอัมเอ็ดดาฮานอ่ะ
จำได้หมดเลย
แต่นี่บาฮีเหลืองบาฮีแดงแล้วก็ปีนี้ปลูกเรจโจซี่
เฮ้ยพี่เกม
อืม
ที่ผมอันนี้เหมือนบาฮีแดงผมว่ายังสู้เรจโจซี่ไม่ได้
เรจโจซี่ลูกใหญ่กว่านี้
อันอันนั้นหวานมากเลยอะสุดยอดเลย
อืม ใหญ่กว่านี้มันเป็นพันธุ์น้องใหม่มาแรงครับผู้ชม
แต่พี่เกมนี่ เล่นพระจำพระได้ไม่พอนี่จำอินทผาลัมได้ด้วยตอนเนี้ย
เราจะปลูกอะไรเราก็ต้องหาข้อมูล แล้วต้นต้องมาจาก ประเทศนอกด้วย
ขอลูกนั้นได้ไหมสีมันสุดยอดมากเลย
ไม่ได้นี่ <laughs> อันนี้มาจากแลบ ยู เอ อี นะเนี่ย
โอ้โห
โหดูดูกระทั่งแลบครับผมทุกคน
แล้วก็ อืมมันจะมีแลบอิหร่านบ้าง ยู เอ อี บ้างอังกฤษบ้างอะไรเงี้ย
โอ้โห
เออนั่นแหละเขาจะส่งมา เป็นแคปซูล เพราะว่าต้องเพาะเนื้อเยื่อ ถ้าเราเพาะอย่างเงี้ยเรากินปุ๊บเราไปเอา
ติดเป็นฝาด
เอา เอาเม็ด ไปเพาะอย่างเงี้ยบางครั้งเราไม่รู้ไงคุณผู้ชมบางครั้งมันออกมาเป็นต้นตัวผู้แล้วบางครั้งออกมาเป็นต้นตัวเมียแล้วมันก็ติดฝาดกินไม่ได้เลยก็มีเพราะฉะนั้นที่ให้ชัวร์เราต้องปลูก ต้นเพาะเนื้อเยื่อ
อ
จากแลบื
ม จากแลบเท่านั้น
อืม อืมนั่นแหละมันจะชัวร์
เพราะเขาแปลสายพันธุ์มาให้เรียบร้อยเลย
อืมใช่
ก็ผมกินกับพี่เกมวันนั้นบอกให้ผมเอาเม็ดไปปลูก
เออเสี่ยงเอาไงปลูกปลูกสิบต้นอาจจะดีหนึ่งต้นก็ได้
โอ้โหเป็นข้าวปลูกเป็นพันไม่ให้กว่าจะได้
มีคนคนหนึ่งอ่ะปลูกประมาณร้อยกว่าต้นได้ดีหนึ่งต้น ต้องดูแลต้องดูแลสามปีกว่าจะรู้นะ
สุดยอดกันล่ะ โอ้โห
<laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องปลูกแบบนี้เลย
แล้วพอรู้ปุ๊บก็ฟันทิ้งหมดเลย
เออแล้วก็มันกินไม่ได้ไงคุณผู้ชมมันฝาดแล้วมันเป็นต้นตัวผู้อ่ะมันก็ไม่มีลูก นี่
อร่อยมากเลยนะ
ผมชั่งน้ำหนักดูแล้วสีแดงหวานมาก
สีแดงหวาน
อันนี้หวานแต่ว่าเหมือนหวานสุขภาพอ่ะ
อันนี้มันได้เยอะ ถ้าอันนี้มันเหลืองจัดๆมันก็หวานเจี๊ยบเหมือนกัน
ใช่
อืม
แต่ผมว่าอันนี้กรอบกว่า
ใช่
เพราะนี้ตัดมาจากอันนี้เลย
ประโยชน์ของอินทผลัม พอเข้าๆรู้ไหม
อืม คาร์โบไฮเดรตสูง กินแล้วอิ่มนาน
อืม
ขับถ่ายดีเพราะว่าไฟเบอร์สูงมาก
ต้อง เยอะมาก
ผมมันเยอะนะวิตามินก็เยอะมาก
อืมประโยชน์เยอะมากคุณผู้ชม ลองผู้ชมลองไปหาดู
มันเป็นเมนูสุขภาพอ่ะ
อืม
ที่เขาถือศีลเขาก็กินอันนี้เนาะพี่เกม
ใช่
ที่ถือศีลอดอ่ะ
ใกล้แล้ว เอ๊ะรู้สึกว่า
กัดใส่เม็ด
รู้สึกว่าไม่แกชอบสีเหลืองมากกว่าเนี่ย
มันกรอบครับผม
อืม
เดี๋ยวกินนี่สองคนกันแหละ
เนาะ
นี่มันกรอบ
ไม่ ทราบกันจริงๆนะพี่เกม
ลูกใหญ่
ไอ้นี่อันที่มันมีเหมือนสีน้ำผึ้งตรงขอบๆเนี่ยหวานมากเลย
อือหือ หวาน
หวานเหมือนกัน
หวานกรอบ อืม
โอ้โหสีนี้
แต่ พี่ชอบสีแดง
เพราะสีแดงหวาน
ไม่สีมันชวนกินไงสีแดงมันสดใส
ใช่ เหมือนองุ่นน่ะ
อืม
<laughs> มันน่ากิน
อันนี้เหมือนลูกมะพร้าวลูกเล็กๆอ่ะ
สีเหลืองเราเห็นทั่วไปไงสีแดงนี่ไม่ค่อยได้เห็นนะคุณผู้ชมมันเพิ่งจะเริ่มออกสู่ตลาดปีสองปีนี้เอง
สีเหลือง
อืมไม่สีแดงอ่ะตอน
นี่นะ
ตอนนั้นส่วนมากจะมีสีเหลือง
<laughs> สีมันดูแล้วแบบทำให้ชวนคิดว่ามันรสชาติหวานอะ
ใช่ ก็คือแบบ เหมือนอะไรอ่ะไองุ่นอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
กรอบเลย
<laughs> ผมว่าเม็ดมันนี่เราโยนไว้แถวๆนี้เดี๋ยวมันก็ขึ้นพี่เกม แล้วเดี๋ยวพี่เกมก็มาขุดเอาไปปลูก
กินเพื่อสุขภาพครับผม วันละครึ่งกิโล <laughs> การกัดเราต้องกัดอย่างนี้
ครึ่งหนึ่ง
อืม อืม
เม็ดเม็ด
อืม ความเฟื่อนมันจะอยู่ตรงปลายตูดนิดเดียว
<laughs> ปลายมัน
อืมถ้าเราไม่ชอบนี่ไก่เฮง ตอนนี้หวานแล้ว
อย่างนี้ นี่นะ
อืม
เอานี่ออก
แต่ก็เสียดายอีก
อ่ะ
<laughs>
นี่มันความเฟื่อนมันอยู่ตรงปลายครับผม
นะ อ่า ตรงตูดนิดนึง
ไม่นิดอะพี่เกม
นะ
รอบเลย
อืม ถ้ากัดตูดออกไปแล้ว ก็เหลือแต่ความหวานแล้ว
อืม
ไม่งั้นก็ กินตูดก่อน
ใช่
อืมกินตูด
กินตูดเลย
เจอเออกินตูดให้ฝาดไปก่อนคำแรก แล้วก็ต่อไปก็หวานละ
เนี่ยหวานมากเลย
อืม
กัดตูดไปก่อน
นี่
อืม
ลองดูลองดู
อดอดอดเปรี้ยวไว้กินหวานอืมกินตูดไปก่อน อืม
เฮ้ยตูดมันแทบไม่มีรสชาติเลยอ่ะ
อืม
เฟื่อนอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวต่อไปก็หวานละ
ลองกัด ก็ครึ่งเลย
มีเทคนิคเทคนิคในการกินด้วยนะ
ก็
ไม่เสียไม่ได้พี่เกมทำเป็นเงี้ย
มันแตก
นะ
ลองชิมดูหน่อย
มันแตกเหรอ
มันเจอน้ำฝนคุณผู้ชม ฝนตกมาเยอะ ต้นมันดูดน้ำเยอะ แล้วมันไป
ออกลูก
ไม่มันไปหาผลเนี่ย มันจะเป่ง
เหมือนบวมน้ำอ่ะ
เออมันบวมน้ำมันเลยแตก แล้วไอ้มดคันมันอยู่บนต้นอ่ะ มันก็ไปกัดดูดกินไอ้ตรงที่แตกๆเลยคุณผู้ชม มันก็เลยแบบเสีย
นี่เห็นเป็นลายเป็นลายแตกเลย
มันก็เลยเออ มันก็เลย มันก็เลยช้ำ ถ้ามัน
เป็นลายแตก
บางครั้งถ้ามันแตกธรรมดามันจะสมานกันได้
ส่วน ส่วนมาก
จืดจืดเลยเนี่ย
นั่นแหละ กินเข้าไป
โอ้โหลูกนี้
แดงไม่ไหวแล้ว
เอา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  โอ้เด็ดใส่มือไว้เลยเหรอ
<laughs> เลือกสีดำไปเลยเหรอ
นี่ครับแบบ
แดงเข้ม มานำเสนออินทผลัมคุณผู้ชมตัดมาจากสวนนะครับผม ปีนี้ไม่มีเยอะนะคุณผู้ชมอยากกิน
รอดูปีหน้า
รอปีหน้าอีกปีสองปีครับ
ทุเรียนด้วย
เดี๋ยวค่อยกิน อืม ทุเรียนก็ปีหน้าพอดีเอาเยอะ
แจกไหมพี่เกมปีหน้า
ไม่แจกครับผม
เฮ้ยแจกเลยเหรอ
แจกทุเรียนก็ยาวหนึ่งกินนะ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ